ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับปี 2 เล่มที่ 8 นะครับอารัมภบทนะครับ เป็นบทของคันสกินะครับ เมื่อตอนที่คันสกิยังเป็นเด็กนั้นนะครับ เขาเนี่ยชอบเว้นระยะห่างจากผู้คน รักษาความสัมพันธ์ที่เป็นกลาง เพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยไม่เข้าไปยุ่งกับปัญหาต่างๆ ไม่สร้างทั้งมิตรและศัตรู วันหนึ่งนะครับ เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปเจอกับปัญหาที่ไร้เหตุผล ระหว่างเด็ก 4 คนนะครับ 3 คนในกลุ่มนั้นนะครับรังแกอีก1คน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยึดมั่นในทัศนคติของตัวเอง แต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมัน และเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการโกหก เด็กที่โดนรังแกนั้นนะครับโกรธทั้ง3คน แต่ว่าเด็กคนนั้นก็โกหกทั้ง3คนเช่นกัน ทั้ง3คนนะครับต้องการที่จะให้เด็กนั้นนะครับขอโทษพวกเขา แต่ว่าเด็กคนนั้นยืนกรานว่าตัวเองนั้นไม่ได้โกหกและไม่ขอโทษ คันสกินะครับได้วิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นกลาง แล้วพยายามกระตุ้นให้เด็กที่โกหกขอโทษทั้ง3คน แต่ว่าเด็กคนนั้นนะครับก็ไม่ยอมขอโทษ คันสกินะครับคิดว่าเรื่องนี้อาจจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เขานั้นก็ไม่ได้ทำอะไร เขาคิดว่าคนที่โกหกก็คือคนที่ผิด ไม่มีเหตุผลที่จะช่วย คันสกินะครับคิดว่าเขาเนี่ยควรได้รับบทเรียนด้วยซ้ำ แต่ว่านะครับเด็กที่โกหกเนี่ยก็หนีไปได้ เพราะว่าตอนนั้นนะครับได้มีบุคคลที่3เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของเด็กคนนั้น เขาปกป้องคำโกหกนั้น คันสกินะครับคิดว่าคนที่ถูกเนี่ยควรเป็นอีก3คน เขาไม่เข้าใจมันไม่ยุติธรรม ในเหตุการณ์นั้นนะครับมีผู้ใหญ่คนนึงดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเอามือวางบนหัวของคันสกินะครับแล้วพูดว่าหากเขานั้นไม่มีความสามารถพอที่จะแก้ไขปัญหา เขาจะหนีไปก็ได้ แต่ถ้าเขามีความสามารถพอที่จะแก้ไขปัญหา แต่เขากลับไม่ใช้มัน นั่นแหละคือคนที่โง่ ในตอนที่คันสกิยังเป็นเด็กนะครับ เขาเนี่ยไม่เข้าใจคำพูดนั้น เขาคิดว่าผู้ใหญ่คนนั้นกำลังบอกให้เขาเนี่ยช่วยเด็กที่โกหก แต่เมื่อเขาโตขึ้นนะครับ เขาก็เริ่มเข้าใจมัน คำว่าช่วยเหลือไม่ได้หมายถึงช่วยเด็กที่โกหกเสมอไป ถ้าเขานะครับมีความสามารถพอเขาเนี่ยจะสามารถยุติสถานการณ์นั้นได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าเขาอยู่ฝ่ายใด ตอนนี้นะครับคันสกิก็ยังจำคำพูดของคนคนนั้นได้อยู่ เมื่อเขานะครับเริ่มเข้าเรียนในโรงเรียนโคโดอิคุเซ ถ้ามีคนที่มีปัญหาเขาก็จะช่วยเหลือพวกเขา แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม เขาเนี่ยนะครับคิดว่าเขาจะอยู่ข้างๆอิจิโนเซะซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำห้อง แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด จนเขาเนี่ยเริ่มถอดใจ แต่ว่าตอนที่เขาอยู่ในสภาพไม่สู้ดีนักนะครับ เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากไอโนโกจิคิโยทากะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับอารัมภบทนะครับของคันสกินะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ